สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์นะครับแบบพอเพียงพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตนะครับ ชมนะครับการใส่ปุ๋ย กะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีกระถางนะครับได้1เดือนแล้วท่านผู้ชมครับ ใส่อะไรนะครับถึงสวยและงามแบบนี้นะครับเราใช้นะครับอินทรีย์อย่างเดียวนะครับไม่ใช้สารเคมีท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับเราทำนะครับเพื่อปลอดสารพิษเพื่อจะได้รับประทานแบบปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพนะครับปลูกง่ายทำง่ายเห็นผลจริงนะครับทำสูตรนี้ทำตามได้เลยท่านผู้ชมครับนี่ผ่านไป1เดือนนะครับผ่านไป1เดือนนะครับเห็นไหมครับ เราผ่านไป1เดือนก็สวยงามแบบนี้ทำตามเลยนะครับนี่น้ำหมักมูลวัวน้ำครับ น้ำหมักมูลควายนะครับก็ได้นะครับใครมีมูลวัวมูลควายได้หมดนะครับหมักประมาณ 20-1 เดือนนะครับใส่1นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับน้ำ20 ลิตรนะครับ1ขันแบบนี้นะครับที่บ้านเรียกขันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับใส่1แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ใช้นะครับประมาณ200 ซีซีนะครับ ถึง500 ซีซีก็ได้นะครับถ้าน้ำเยอะแต่นี่น้ำ20 ลิตรเราใช้200 ซีซีก็พอนะครับ เราก็กะเทลงไปเลยก็ได้นะครับถ้าเราชำนาญในการทำแล้วนะครับก็เทลงไปนะครับก็ตามด้วยน้ำนะครับน้ำแล้วก็20 ลิตรท่านผู้ชมครับท่านก็จะได้ปุ๋ยนะครับแบบอินทรีย์นะครับปลูกนะครับ กะหล่ำปลีได้งามแบบนี้เลย หลายท่านถามนะครับกระถางขนาดใหญ่ ใหญ่ไหมนะครับประมาณ40 เซนนะครับ ประมาณ40 เซนติเมตรนะครับวัดดูนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่ห้ามเล็กกว่านี้นะครับถ้าเล็กกว่านี้ นะครับเขาก็จะไม่ลูกยังไม่โตท่านผู้ชม เราทำแบบนี้เราก็ฉีดพ่นหรือรดราดทุก7วันนะครับถ้า4วันยิ่งดีท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับถ้าเราทำสูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชถ้าเราอยากไล่แมลงเราก็มีน้ำส้มควันไม้น้ำหมักไล่แมลง ฉีดพ่นบ่อยๆนะครับ ฉีดพ่นบ่อยๆเพราะเป็นไม่ใช่สารเคมี เป็นแบบอินทรีย์เราต้องพยายาม ดูแลรักษาให้ดีท่านผู้ชม เราก็ลดราดลงไปเลยนะครับเหมือนเป็นปุ๋ยในตัวนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับช่วย กระตุ้นรากเขา ไปหา อาหารได้ดีอย่างมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็ น้ำหมักมูลวัวมูลควาย ก็ช่วยบำรุงใบบำรุงต้นบำรุง จะให้ออกดอกผลได้ดีมาก นะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับขั้นตอนที่เราบำรุง ได้สวยงามแบบนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับมาอัปเดตนะครับ1เดือนผ่านไปกะหล่ำปลีสวยงามแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อจะได้ ดูคลิปใหม่ๆของเราที่จะนำเสนอนะครับเพื่อเป็นสาระน่ารู้ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ